สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ครับสำหรับช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูแปลงที่ดินแปลงทางด้านหน้าของท่านผู้ชมเลยนะครับเนี่ยครับเป็นแปลงด้านหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมีเนื้อที่อยู่5ไร่นะครับอำเภอสว่างอารมณ์นะครับตำบลพวงสองนางครับท่านผู้ชมบริเวณหน้าที่ดินนะครับตั้งแต่เสาต้นนี้นะครับเนี่ยนะครับธงเนี้ยนะฮะ นะครับ ลักษณะที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับท่านผู้ชมด้านหน้ากว้างในติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับ80 เมตรครับท่านผู้ชม ส่วนความลึกทางด้านข้างนะครับเนี่ยความลึกทางด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีความลึกอยู่ที่โดยประมาณนะครับ115 เมตรครับที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ซึ่งจากตรงนี้นะครับออกไปตลาดสดหรือว่าจะไปเซเว่นที่สว่างอารมณ์นะครับหรือว่าจะเป็นศูนย์ราชการบริเวณแถวนี้นะครับออกไปจากบริเวณตรงนี้12 โลครับ เนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศโดยรอบครับท่านผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีเลยนะผมวัดจากหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับโดยประมาณนะครับ35 กิโลนะฮะซึ่งจากตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมไปชมภาพมุมสูงซึ่งตรงนี้จะเห็นบรรยากาศแนวเขานะครับแล้วก็เป็นบ้านคนนะครับบ้านอยู่อาศัยนะครับเต็มหมดแถวนี้นะฮะ ห่างจากกรุงเทพ215 โลครับท่านผู้ชมแล้วก็บริเวณ แถวนี้นะครับที่หมู่บ้านแถวนี้นะครับที่ผมขับรถมาดูก็จะทำปลูกข้าวครับแล้วก็ เลี้ยงแพะนะฮะ แต่ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชมบริเวณหน้าที่ดินของเราก็มีเสาสัญญาณเนี่ยนะฮะ อันนี้คงจะเช่าเป็นรายปีเนาะตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ซึ่งบริเวณหน้าที่ดินของเราหันหน้าไปก็เห็นเขาครับแล้วก็ซึ่งบริเวณด้านท้ายที่เนี่ยนะครับก็จะมองเห็นเขาหลวงนะครับไกลๆเลยฮะ นะครับอันนี้คือบรรยากาศบริเวณหน้าที่ดินนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนลาดยางตรงนี้เขาเรียกว่าเขาหินเทินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวนะครับตรงเขาเรียกว่าหุบป่าตาดครับท่านผู้ชมประมาณ23 โลนะฮะหุบป่าตาดนี่ที่เขามาถ่ายทำเรื่องละครเรื่องนาคีนะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมบริเวณหน้าที่ดินของเรานะครับก็มีเสาไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเสาประปาเสาไฟฟ้าน้ำประปานะครับแล้วก็เป็นเขตชุมชนนะฮะตรงนี้เข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเขาหินเทินนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้มันก็เหมาะกับสำหรับท่านผู้ชมนะจะซื้อเก็บไว้หรือว่าท่านที่ต้องการนะฮะที่ดินสักแปลงหนึ่งแล้วก็ติดถนนซึ่งถนนนะครับมาจากตัวเมืองอุทัยจนมาถึงหน้าแปลงที่ดินของเราแปลงนี้เลยนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปดูนะครับเรื่องของบริเวณ ที่ดินสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นบรรยากาศกลางที่ดินเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่แทบจะกลางที่ดินเลยนะครับซึ่งเนี่ยครับเราจะติดทางสาธารณะทางด้านหน้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเราอยู่กลางที่เนี่ยเราจะมองเห็นเขานะครับชัดมากนะฮะตรงนี้เป็นเขาหินเทินนะครับ80 เมตรติดถนนลาดยางนะครับถือว่ากว้างมากนะครับ เนี่ยครับเป็นแนวนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ แนวนี้จะมีความลึกเข้ามาอยู่ที่ประมาณ115นะครับบวกลบนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นแนวที่ดินดูไม่ยากนะครับเพราะว่าที่ดินมีลักษณะเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ ตามแนวคะนามานี่เลยนะครับจนมาถึงตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะแล้วก็ ยาวมาทางนี้ครับ เนี่ยครับ จนถึงหน้าถนน นะครับการรีวิวคือการรีวิวครับท่านผู้ชมนะผมเป็นเพียงแค่คนกลางนะครับที่มานำเสนอแล้วก็ภาพของที่ดินนะครับซึ่งที่ดินตรงนี้นะครับต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าลักษณะนะครับต่ำจากถนนประมาณเมตรนะครับหรือประมาณเมตร20เท่านั้นนะครับแต่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับท่านผู้ชมที่ ที่ดินนะครับจะต่ำกว่าจากถนนนะพูดถึงหาได้ยากครับว่าที่สูงจากถนนคือมันต้องถมแล้วเท่านั้นนะครับซึ่งบริเวณท้ายที่นะครับก็จะมองเห็นเขาหลวงนะครับเป็นเทือกเขาเป็นเขาหลวงเขาหลวงถือว่าเป็นเขาที่ลูกใหญ่นะครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับไปนครสวรรค์ก็ไม่ไกลครับท่านผู้ชม ไปดูหนังนะครับโรงหนังโลตัสนะครับตัวเมืองนครสวรรค์เลยแค่35 หรือ 40 โลเท่านั้นนะครับ จากบริเวณที่ดินซึ่งบริเวณหน้าที่ดินของเรานะครับอย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปนะครับเนี่ยเสาไฟฟ้านะน้ำประปานะครับสายอินเทอร์เน็ตนะครับครบนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะแล้วในราคา5 ไร่ 6 แสนผมบอกเลยครับว่าไม่แพงนะฮะซึ่งคุณป้านะฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะ เขาเห็นว่าเรามาปักธงก็ตกใจมีงานวัดที่ไหนนะครับซึ่งออกมาบอกก็สอบถามเขาว่าสำหรับราคาที่ดินเขาบอกไปเนี่ยเลยไปเนี่ยไร่ละ180,000 200,000นะครับซื้อว่าแปลงที่ดินแปลงนี้ถือว่าถูกนะฮะแล้วก็เป็นคนรู้จักกันเนาะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เดินลงมาเหนื่อยนิดนึงเสียงสั่น สไตล์ผมต้องเสียงสั่น
ถ้าไม่เหนื่อยนี่ตัวปลอม
ถ้าไม่เหนื่อยนี่ตัวปลอมครับแล้วเวลามาเจอตัวจริงต้องขาสั้นนะครับขาสั้นนะฮะหมวกไม่ค่อยใส่ด้วยนะครับ ถ้าตัวจริงต้องขาสั้นนะครับส่วนขายาวนี่เจอกันที่กรมที่ดินเท่านั้นครับโดยปกตินะฮะขายของแต่งตัวแบบนี้สบายๆที่ทุกแปลงขายด้วยตัวของมันเองนะครับไม่ต้องไปเชียร์อะไรเยอะนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันว่าที่ดินลักษณะเนี้ยมันตรงกับความต้องการของท่านผู้ชมไหมนะครับ ปลูกบ้านทำสวนได้สบายครับวิวเขาด้วยนะครับเป็นวิวเขา ก็ชิดเขาเลยมันก็จะมองไม่เห็นเขาไม่ชัดนะ
ใช่
อันนี้ถอยห่างมาประมาณ300 เมตรนะครับจากตรงหน้าที่ดินนะครับ แล้วก็ทางด้านตรงนี้เนี่ยป่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะเขาหินเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูนะครับอันนี้ฝั่งซ้าย นะครับแล้วก็ทางด้านนี้ทางด้านขวามือของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นเขาหินแต่พอดีว่ามันติดเรื่องของป่าตรงนี้นะครับ
ต้นไม้บังหน่อย
ครับฝากติดตามไว้ด้วยครับท่านผู้ชมสำหรับช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องต่อศักดิ์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไปเปิดการมองเห็นให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับ ผมก็ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศไปโดยรอบๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ลักษณะดินนะครับเรื่องของดินนิดนึงนะครับเท่าที่เดินย่ำเข้ามานี่ผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นอะไรแต่เราจิบขึ้นมาแล้วลักษณะก็เป็นเชิงดินดำเหมือนกันนะครับเป็นดินล้วนปนทรายนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนะฮะ สำหรับที่ดินแปลงนี้คงมีเท่านี้นะสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0661679288 ส่วนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะไปชมภาพมุมสูงกันอีกสักครั้งนึงกันนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะ เป็นไงครับ โอเคนะสำหรับผมนะครับสามารถอยู่อาศัยได้จริงนะครับเรื่องสาธารณูปโภคครบนะฮะ แล้วก็ไม่ไกลตัวเมือง ไม่ไกลแหล่งความเจริญนะครับแล้วก็สอง ฝากข้างเนี่ยที่วิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับก็เป็นบ้านคนทั้งนั้นแล้วครับเดี๋ยวไว้พบกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้คงมีเท่านี้นะครับสำหรับช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ